ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฟัง
เคยแอบแนบเคียงกาย อิงแอบมิรู้คลาย ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ลึกสุดของดวงใจถนอมเธออยู่ในนั้น
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ที่ไม่เคยเลือนล
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ยามเมื่อลมโชย
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลม โชยมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา
ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ซ่อนเธอไว้ใน ใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน รวมไปถึงกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะดีมากเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารและการแสดงดีๆเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่จะนำมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้เปิดตัวมาในบรรยากาศที่ต่างไปจากเดิมใช่ไหมคะเป็นบรรยากาศของการเล่นดนตรีที่สนุกสนานและเพราะมากๆสำหรับใครที่ได้รับชมเนี่ยก็คงจะได้เห็นว่าวงดนตรีมีเครื่องดนตรีที่หลากหลายแต่มีเครื่องดนตรีอยู่ชนิดหนึ่งค่ะที่แปลกตาและดิฉันเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักและไม่เคยเห็นแต่ต้องตกหลุมรักและหลงเสน่ห์เครื่องดนตรีชนิดนี้ไปแล้วอย่างแน่นอนเดี๋ยวในเทปนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเครื่องดนตรีชนิดนี้และหนึ่งครอบครัวที่เป็นผู้ที่มีใจรักในเรื่องของเครื่องดนตรีและเด็กน้อยหนึ่งท่านที่เป็นอัจฉริยะในเรื่องดนตรีในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในวันนี้ค่ะช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณพงษ์พันธ์เพชรทองหรือคุณพ่ออ้นและเด็กหญิงเพชรเพชรทองหรือน้องเพชรค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับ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 
วันนี้ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็ก่อนอื่นน้องเพชรเยี่ยมมากเลยค่ะเมื่อ
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สักครู่ได้แสดงไปสนุกสนานมากๆเลยแล้วก็หลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะคะ
<laughs>
ครับ
ว่านี่คือความอัจฉริยะของเด็กน้อยหนึ่งคนเดี๋ยวให้น้องเพชรช่วยแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ได้
ให้เพื่อนๆเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่กำลังชื่นชมน้องเพชรอยู่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรเพชรทองค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ เดลล่า บริติชสคูล อายุ สิบเอ็ด ขวบค่ะ
โอ้โห อายุ สิบเอ็ด ขวบเองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะ
ครับ
ปัจจุบันคุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
ครับ ปัจจุบันผมรับราชการอยู่ที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนี่เองครับครับผม
โอ้โห
ครับ
ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกล
ครับ ไม่ไกลไม่ไกลเครือญาติเครือญาติ
นี่มันครอบครัวนักดนตรีชัดๆใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลย เพราะว่าหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของที่มาที่ไปของครอบครัวนักดนตรี
<laughs> ครับ ครับ ใช่ ครับครับ
นั่นก็คือเครื่องดนตรีกระจับปี
อ่า ใช่ครับผม
ซึ่งน่าสนใจมากๆตัวนี้เนี่ยชื่อเครื่องดนตรีกระจับปี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะคุณพ่อ
เป็นยังไงครับ อ่ากระจับปีนี่เป็นเครื่องดนตรีโบราณเลยนะโบราณถ้า
โบราณนี่กี่ปีคะ
โบราณก็ประมาณคือมันมีหลายกระแสหลายนักวิชาการยืนยันไม่เหมือนกันบางคนก็ว่าเจ็ดร้อยบางคนก็ว่าสองร้อยมีหลายมีหลายนักวิชาการ
อ่า
นะแต่เท่าที่สันนิษฐานเนี่ยก็คือประมาณยุคสุโขทัยหรือต้นกรุงกรุงกรุงศรีอยุธยาอะไรประมาณนั้นมันมันเป็นประมาณนั้น
โอ้โห นานมาก
ครับเป็นเป็นเครื่องดนตรีโบราณ
ค่ะ
ครับก็ใช้ขับกล่อมในพระราชพิธีนะอะไรประมาณนั้นครับผม
ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นในปัจจุบันที่
ครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
คือเดิมทีมันอยู่ในวงมโหรีโบราณแล้วทีนี้ด้วยด้วยเสียงมันเบา
ค่ะ
เสียงที่เบาแล้วก็มีน้ำหนักมากก็ขาดความนิยมเล่นกันไปกลายเป็นจะเข้มาแทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะเข้มันก็เสียงจะคล้ายกระจับปี
อื ม ค่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ
น้ำหนักมากไม่เท่าไหร่ค่ะดูความยาวของเครื่องดนตรี
ครับ ครับ
และส่วนสูงของน้องเพชรเนี่ยไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่เลย แต่น้องสามารถเล่นได้
<laughs>
ทำไมอยู่ๆน้องเพชรถึงได้มาจับเครื่องดนตรีกระจับปี่ชิ้นนี้ได้ล่ะคะ
เออ
ตอนแรกมันมันมาจากช่วงโควิดและรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
คือคุณพ่อเนี่ยก็ไม่มีงานค่ะ <laughs> ไม่ไม่มีแบบไม่มีงานเลย
<laughs>
ทุก
อืม
มีเวลามีเวลาว่างเยอะ
คนก็แบบไม่
มีเวลาว่างเยอะ
เออ
ใช่มีเวลาว่างเยอะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็แบบก็มีเวลาว่างเยอะเหมือนกันค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
คุณพ่อก็เลยไปที่ทำงานทุกวันค่ะ
เออ
ก็แบบไปกลับไปกลับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ พ่อเห็นกระจับปีตั้งอยู่ที่ทำงานไม่เห็นมีใครเล่น
เออ
ก็เลยลองแบบว่ายืมแล้วก็หยิบมาให้หนูเล่นดูค่ะ มาถึงบ้านแล้วพ่อก็มาแล้วก็บอกว่าเพชรมาเล่นกระจับปีประมาณนั้นค่ะ
โอ้โห พอพ่อมาวางเพชรเล่นกระจับปี่น้องเพชรทำไงคะ
งงค่ะ
<laughs> งง แล้วเริ่มเล่นเลยไหมเริ่มเล่นเลยไหมตอนนั้น
เออ
ก็ฝึกเลยค่ะแล้วก็ร้องไห้อีกวันหนึ่งก็ไปถ่ายคลิปเลย
เล่นเลยนะ
โหทำไมถึงร้องไห้อะคะ
ค่ะ คุณพ่อดุค่ะ
เฮ้ยไม่ดุหรอกไม่ดุหรอก
เฮ้ ย
ใจดีจะตายไม่ดุไม่ดุ
ดุจริงหรือเปล่าคะพี่อ้น
ไม่ไม่ดุครับไม่ดุแต่เสียงดังเสียงดัง
<laughs> อ๋อ เสียงดังไปหน่อยเสียงดังไปหน่อย
เสียงดังมากกว่า
ตกใจใช่ไหมตอนนั้นตกใจ
ตกใจ
ตกใจ ฝึกยากไหมกระจับปี่เนี่ย
แรกๆมันจะงงค่ะ แต่เล่นไปเรื่อยๆสบายค่ะ
อืม
อ๋อนะงงนี่งงยังไง
อืม อืม
มันแตกต่างจากเครื่องดนตรีชนิดอื่นไหมคะ
เราจะไม่รู้ว่าเสียงอันไหนเป็นเสียงอันไหนค่ะแต่ว่าพอหนูเริ่มเล่นเป็นแล้วเนี่ย
อืม
หนูก็จะพอพ่อแค่บอกเพลงไหนแล้วหนูก็ลองเล่นปุ๊บแล้วก็ได้เลย
อืม
โอ้โห
อืม
แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่เล่นดนตรีมาอยู่แล้วหลายชนิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล่นดนตรีมาตั้งกี่ขวบน้องเพชร
อืม
ตั้งแต่กี่ขวบเหรอคะ น่าจะประมาณ ถ้าแค่จับอะค่ะ ก็น่าจะสี่ห้าขวบแต่ถ้ามาจริงจังก็แปดเก้าขวบอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
อ๋อ ตอนจริงจังนี้เริ่มจริงจังเองหรือว่าคุณพ่อแนะนำให้เล่น
คุณพ่อบังคับปลูกฝัง
<laughs>
<laughs>
คุณพ่อบังคับเลยเหรอคะ คุณพ่อ
ใช่
เออ
คะทำไมถึงเลือกให้น้องเล่นดนตรีจริงจังขนาดนี้คะ
ครับ ครับ เอ่อก็คืออย่างนี้ผมผมคิดว่าในในยุคนี้สื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะทำให้เด็กเนี่ยจะอยู่แต่กับโทรศัพท์อยู่แต่กับเกมวันๆไม่ต้องทำอะไรกันอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะฝึกสมาธิแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ อื
คือ
ม
คือถ้าเล่นดนตรีมันก็เหมือนได้นั่งสมาธิครับได้อยู่กับตัวโน้ตแบ่งเวลานอกจากอยู่กับเกมอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็มาแบ่งท่องดนตรีอยู่กับความสุนทรีทางนี้บ้างนี่ครับ
อ๋อ อ๋อ ก่อนหน้านี้น้องเพชรเล่นเกมเยอะหรือเปล่านะ
อืม
เยอะค่ะ
<chuckles>
<laughs>
อ้าว แล้วพอตอนแรกเราเล่นเกมแล้วอยู่คุณพ่อมาบังคับให้เล่นกระจับปี่ ออกมาเล่นดนตรีเนี่ย
อ่า
รู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็ตอนแรกๆก็เศร้าค่ะ เพราะว่ากำลังเล่นเกมอยู่แล้วพ่อก็จะให้เล่นกระจับปี่เลย
<laughs> เศร้า
เออ
ก็วิ่งอยู่ทั่วบ้านแล้วพ่อก็เรียกปุ๊บก็ให้ฝึกเลยเหรอ ไม่ได้นะ อย่างนี้ประมาณนั้นค่ะ
ตอนแรกเขามีต่อต้านไหมคะแบบว่า
มีมีครับมีมีมี
มี มีงอแง
มีต่อต้านมีถึงกับต้องหยุดไปสองปีนะหยุดหยุดหยุดทุกอย่างเกี่ยวกับดนตรีไปสองปีคืออ่าจริงจังเริ่มฝึกดนตรีเนี่ยตอนอายุแปดขวบตอนนั้นผมฝึกฆ้องวงใหญ่แล้วผมก็ฝึกแบบโบราณเลยฮะฝึกแบบต้นแบบแบบแบบราชสำนักเลยแบบสาธุการเริ่มด้วยสาธุการเลยเรื่องนี้เขาร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ผวาดนตรีไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อ
ผมก็เลยกลับมามองตัวเองว่าเราใช้วิธีผิดก็เลยยกเลิกไปก่อนแล้วมาหัดใหม่ตอนนี่แหละช่วงโควิดนะครับ
ืม เยี่ยมมากเลยค่ะคุณพ่อ
อ่า
อันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
ครับ ครับ
ๆ เรื่องของการสังเกต
ใช่ครับ
พฤติกรรมของลูกแล้วก็คนในครอบครัว
ใช่ใช่ครับ ครับครับใช่
บางทีถ้าเกิดเราบังคับเกินไปมันก็
ใช่ครับใช่
อาจจะเป็นความทุกข์ของเขา แต่ถ้าเกิดเรามีเทคนิคที่ดี
ถูกต้องถูกต้อง
คุณพ่อมีเทคนิคอะไรที่อยากจะแนะนำ เอ่อ ครอบครัวอื่น ๆ ไหมคะ ที่เขาอยากจะให้ลูกสาวหรือว่าลูกชายเนี่ยหันมาจากเกม แล้วก็มาเล่นดนตรีให้มากขึ้น
ครับ คือคือมีเทคนิคสำหรับผมนะฮะสำสำหรับตัวผมเองก็คือเขาเป็นยังไงก็ให้เขาเป็นอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปบังคับอะไรให้เขามากแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ค่อยๆหลอกค่อยๆหลอกไป <laughs> ลูก
ค่ะ อ๋อ ค่อยๆ หลอกล่อไปเรื่อย
ลูกเราเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ๆ
ไม่
<laughs> ค่อยๆหลอกไปค่อยๆว่าจัดวางให้เขาแค่นั้นเองอะคือเด็กมันหนีไม่พ้นเรื่องคือคือมันก็ต้องอยู่กับปัจจุบันของเขาอะนะแต่เราก็ค่อยๆเสริมค่อยๆพูดค่อยๆเล่าให้ฟังให้ค่อยๆซึมซับไปแค่นั้นง่ายๆเทคนิคง่ายๆครับ
ค่ะ คุณพ่อเคยมีรางวัลอะไรให้ ให้น้องเพชรไหม ที่บอกว่า เออ ถ้าเกิดทำได้แล้วจะให้สิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีไหมลูกมีไหม
มีไหม?
มีแต่น้อยค่ะ
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้โควิดลูกช่วงนี้โควิดอืมไม่ค่อยมี
โอ้โฮ อ๋อ ๆ โอ
ดังไม่ค่อยมีลูกช่วงนี้
เคๆช่วงนี้ฝึก ฝึกไปก่อน ฝึกไปก่อน เดี๋ยวจะเก่งเอง ทีนี้กลับมาเรื่องกระจับปี่หน่อยกระจับปี่เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีไทย
<laughs> ก็
แสดงว่าน้องเพชรเนี่ยเล่น
ใช่
เอ่อ ชอบเล่นเครื่องดนตรีไทยอยู่แล้วหรือเปล่าคะ?
ไม่ค่ะ ไม่ได้ชอบเลย
อ้าว แล้วทำไมถึงเล่นเครื่องดนตรีไทยได้เก่งขนาดนี้ล่ะ
คุณพ่อฝึกค่ะ
อืม
คุณพ่อฝึก
ฝึกให้เล่นค่ะ
แล้วตอนที่เราฝึกเนี่ยเรารู้สึกอินกับมันไหม
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เล่นดนตรีไทยค่ะ แต่ถ้าพ่อดุปุ๊บก็จะวางปุ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นมาบนห้องแล้วก็ไม่สนใจมาก
<laughs> พอไม่ได้ดุพอพ่อเสียงดังปุ๊บโอ้โหพ่อเสียงดังไปแล้วต้องวิ่งไปไกลๆหน่อย
เออ เออ
โอเคนะโอเคแล้วทีนี้เนี่ยแล้วคนรอบตัวน้องเพชรล่ะเพื่อนๆล่ะคะเขาเล่นดนตรีไทยกันไหม
ไม่ค่ะ เล่นแต่พวกดนตรีแบบสากลค่ะ
แล้วพอเพื่อนๆเล่นดนตรีสากลแล้วเราเล่นดนตรีไทยเนี่ยเพื่อนเขาไม่แปลกใจหรอ
ไม่แปลกใจค่ะ เพราะเพื่อนๆเขาก็ไม่ไม่ค่อยได้สนเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาจะไปพวกทางอินเตอร์อินเตอร์หน่อยค่ะ
อืม
อืมแล้วเพื่อนๆเขาเคยเห็นน้องเพชรเล่นไหมลูก
เคยเห็นค่ะตอนนั้นตอนที่หนูได้ไปออกรายการนะคะ พูดชื่อรายการได้ใช่ไหม
ได้พูดเลยค่ะ
รายการซุปเปอร์เทนนะคะแล้วก็อุ้ยเพชรอยู่ไปออกรายการมาเหรอ
ค่ะ เออ แล้วเพื่อนถามไหมว่าเครื่องดนตรีอะไร
เพื่อนตอนเพื่อนรู้กันหมดแล้วค่ะไม่ถามเลย แล้วพอคุณครูถามว่าเพชรเครื่องเล่นเครื่องดนตรีอะไรเพื่อนบอกว่าอะไรนะกีตาร์ที่มันยาวๆยาวๆ
<laughs> เออแล้วเคยแล้วเคยโชว์สดๆให้เพื่อนดูสักครั้งไหมเคยไหม
อืม
ไม่เคยค่ะ เคยแต่เล่นกลองสะบัดชัยให้เพื่อนดูค่ะ
อ๋อ
อืม
กลองสะบัดชัย
อืม
ใช่
เป็นงานอะไรคะตอนนั้น
สงกรานต์ค่ะ จริงๆตอนแรกจะเล่นกระจับปี่ค่ะ แต่ว่าก็ลองถามคุณครูวิชาภาษาไทยดูแล้วว่าลองเปลี่ยนเป็นสะบัดชัยดีไหม พอส่งคลิปไปให้ครูดูครูก็เอาสะบัดชัยแทน
อืม
ก็เลยไปโชว์สะบัดชัยแล้วเพื่อนว่าไงบ้างตอนนั้น
ใช่ ค่ะ เพื่อนไม่ไม่ค่อยหวาเท่าไหร่ค่ะ เพื่อนเขาจะนิ่งๆค่ะ เขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่า
คุณครูดีมากเลย
ถ้าเป็นคุณครูจะแบบ ว้าวว้าว very good very good
โอ้ very good เลยนะแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยปลูกฝังมากๆให้น้องเล่นเครื่องดนตรี
ครับ ครับ
ดนตรีไทยเป็นพื้นฐานหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ น่าจะปลูกฝังหรือเปล่าหรือว่าซึมซับก็ไม่รู้เพราะว่าอาชีพโดยอาชีพมากกว่าอาชีพเป็นนักดนตรีนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราเป็นชาวสวนลูกก็ต้องทำกรีดยางเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมเรากรีดยางลูกกรีดยางเราเป็นนักดนตรีลูกก็ต้องเป็นนักดนตรีด้วยมันซึมซับ
ค่ะ อ
ไปโดยธรรมชาติมากกืว่า
มเยี่ยมเลยค่ะ
ซึมซับแล้วก็ประคองด้วยเพราะว่าคิดว่า อย่างน้อยอนาคตน่าจะไปต่อยอดอะไรเองได้แหละถึงตอนนี้จะเล่นด้วยความสนุกเพื่อสมาธิเพื่อโน่นนี่แต่ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องมีประโยชน์
เดี๋ยวนะคะคุณพ่อบอกว่าสักวันหนึ่งน้องจะคงจะไปต่อยอดด้วยตัวเองแสดงว่าคุณพ่อไม่ได้วางแผนไว้เหรอคะว่าอาจจะเอ่อมีความฝันว่าอยากจะให้น้องเขาเป็นนักดนตรีจริงๆจัง
ครับ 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 ไม่ไม่ได้วางแผนนะตอนนี้คือเอาวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนก็คืออ่า วางแผนไม่วางแผน <laughs> ก็ แต่แล้วแต่น่าจะวางแผนด้วยเลยมั้งนะผมผมอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยอะไรมากกว่าแต่ว่าเราจริงจังมากกว่าจริงจังกับการที่ทำอยู่ตอนนี้เพราะว่าคิดว่าถ้าจริงจังวันนี้เนี่ยผลในวันข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าทำวันนี้ให้เต็มที่ตามที่เราถนัด
วันนี้น้องเขาจะต้องมีความสุขที่สุด
อา ใช่ครับ ทำให้ถนัด ทำในสิ่งที่ถนัดนั่นแหละครับ
ทีนี้พอพูดถึงน้องเพชรที่ใครหลายๆคนเห็นใน
ครับ
YouTube หรือว่าเห็นในรายการ Super Ten ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
หลายคนก็ให้ฉายาเลยนะว่าเป็นอัจฉริยะทางเครื่องดนตรี <laughs> เพราะว่าเล่นหลายอย่างมาก แต่น้องเพชรเนี่ยแอบกระซิบบอกว่าเล่นเกมบ่อยมาก ชอบเล่นเกม
อืม <chuckles>
อย่างเงี้ยคุณพ่อมีเงื่อนไขในการอย่างนี้ด้วยค่ะ หลอกล่อให้น้องมาฝึกยังไงบ้างคะ
มีครับมีวิธีคือต้องตกลงกัน อยากเล่นใช่ไหม อา ถ้าเล่นเนี่ย เล่นเกม สิบ นาที ต้องซ้อมดนตรี สิบ นาที อา
อ๋อ
ถ้าเล่นเกมหนึ่ง ชั่วโมง อ้าว ซ้อมดนตรี หนึ่ง ชั่วโมง อยากเล่นเกมเท่าไรก็ซ้อมเท่านั้นแหละ อะว่าไป
เคยเล่นเกมนานที่สุดกี่ชั่วโมง
<chuckles>
วันนั้นมันเป็นวันที่
พ่อ
เหมือนหนูไปถ่ายคลิปหรือไปทำอะไรมาจนเต็มที่แล้ว คุณพ่อก็เลยให้เล่นเต็มที่เลยแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
<laughs>
โอ้โห
ไปเล่นตอนไหนวะเนี่ย
เล่นตอนกี่โมงเนี่ยคุณพ่อรู้ไหมคะแปดชั่วโมงตอนนั้น
เอ๊ ก็ต้องเล่นวันที่พ่อไม่อยู่แน่เลยถ้าอย่างงี้ <chuckles>
พ่ออยู
<laughs>
่
อ่าพ่ออยู
อยู่เหรอ?
่
อ๋อ เป็นรางวัล ก็คือถ้าทำงานเหนื่อย ๆ ก็ อา เต็มที่ไปเลย เป็นเศษ
โอเค
พิเศษไปเลย
อึดอัดไหมบางทีแบบอึดอัดไหมจะต้องมาซ้อมดนตรีไทยอะไรแบบเนี้ย
<chuckles>
อึดอัดค่ะ
อ้าวอึดอัดแล้วทำไมถึงยังเลือกที่จะเล่นล่ะ
สนุกค่ะ
อ่าอึดอัดแต่ก็สนุกใช่ไหมเวลาเราเล่นดนตรีไทยมันมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเล่นดนตรีไทยที่เป็นเพลงไทยเดิมเลยมีไหมคะ
มีค่ะ
พอจะเล่นได้ไหม
ได้ค่ะ
เพลง
โชว์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ้ยโอเคอยากดูมากเลยโดยเฉพาะเครื่องดนตรีกระจับปี่ซึ่งเยาวชนหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะซึ่งประชาชนหลายๆคนด้วยก็อาจจะไม่คุ้นเคยหรือว่ามีโอกาสได้พบเห็นมากนักแต่ว่าวันนี้แหละค่ะเราจะได้เห็นการแสดงกระจับปี่แบบเดี่ยวๆเลยโซโล่จากเด็กหญิงอายุแค่สิบเอ็ดขวบ
อืม ใช่
น้องเพชรอัจฉริยะเรื่องเครื่องดนตรีอันนี้พี่บีมมอบให้เลยฉายานี้
อา
เดี๋ยวเรามาดูน้องเพชรลองโชว์ให้พี่บีมฟังสักท่อนหนึ่งค่ะ
เพลงอะไรลูก เพลงอะไร?
เพลงสุโขทัยค่ะ
อา
เพลงสุโขทัย โอ้โห เมื่อกี้พี่บิมจับเวลาแล้ว เล่นแล้วประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวกลับบ้านไปเล่นเกม ห้า นาที โอเคไหม
<laughs> เยี่ยมไปเลย
โอ โอเค <laughs> โอเค เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมานั่งพูดคุยกันต่อ
โอเคเลย
เก่งมากเลยค่ะคุณพ่ออันนี้ย้อนกลับไปถามอีกทีนึง
อ่า ครับครับ ครับ
ที่เล่นได้แบบนี้เนี่ย กระจับปี่เริ่มเล่นมากี่ กี่ปีแล้วนะคะ
เล่นอ่าเริ่มเล่นเมื่ออ่าโควิดระลอกแรกประมาณสักเดือนสองเดือนได้เนาะประมาณ
ก็ประมาณ
ประมาณสักแปดเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือน
เมษาพฤษภาปีที่แล้ว อ๋อ แปดเดือนเก้าเดือนเอง
อ่าเพิ่งฝึกเพิ่งฝึกฮะ
ได้ขนาดนี้แล้วเพลงที่เอามาโชว์ในวันนี้ล่ะคะ ฝึกมานานไหม
ชื่อเพลงอ่าเพลงนี้เป็นเพลงเพลงอะไรลูกเล่าพี่พี่พี่
สุโขทัย
สุโขทัยค่ะ
บีมฟัง
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เอามาเล่นโชว์
อ่า
เป็นเพลงแรกที่เล่นค่ะกับกระจับปี่ค่ะแล้ว
อ่าที่ไปเล่นที่รายการใช่ไหม
ที่ไปเล่นที่รายการซุปเปอร์เท
อ่าเป็นรายการ
อ๋
นค่ะ
ซูเปอร์เทนด้วยเพลงนี้
อตอน ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพลงสุโขทัยเนี่ยไอ้เพลงสุระบำสุโขทัยเนี่ยมันมันเหมาะกับกระจับปี่เพราะว่ากระจับปี่มันยุคสุโขทัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ให้หลับตานึกถึงอ่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็กับทำนองเพลงเมื่อตะกี้อะไรประมาณนั้นมันก็มันก็จะไปด้วย
คุณพ่อคะ น่าสนใจมากๆเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เอาจริงๆ ถ้าเกิดใครหลายๆคนที่ฟังแบบเครื่องดนตรีไทย
ครับ
เราต้องพูดตามตรงว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีค่านิยมที่แตกต่างกันกับยุคสมัยในปัจจุบันแต่ว่าเพลงนี้ที่เลือกมาเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
มันมีความละมุนมีความเพราะมี
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง
เอ่อ
ใช่ครับ
ความรู้สึกสนุกสนานขึ้นมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนสมัยปัจจุบันสามารถฟังได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเก่งมากๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ใช่ แล้วผมขอเสริมแทรกไว้นิดนึงฮะเดี๋ยวเผื่อผู้มีผู้รู้ต้องการทราบว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้คือกระจับปี่เนี่ยตัวเนี้ยมันมันเป็นคีย์สากลนะฮะต้องบอกไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้าเดิมทีเนี่ยมันเป็นคีย์ดนตรีไทยให้สังเกตที่ fret fret ของเนี่ยตัว fret นี่นะ
ค่ะ
อันนี้ผมตั้งคีย์ให้มันเหมือนกีตาร์แค่นั้นเองตั้ง fret มีเสียงครึ่งเสียงมีนู่นมีนี่นั่นแต่ถ้าเป็นกระจับปี่ที่เป็นไทยเดิมเลยเนี่ย fret มันก็จะเรียงเท่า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 กันเลยซึ่งมันก็จะเล่นเพลงสากลไม่ได้
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยเล่นได้ทั้งไทยทั้งสากลมันได้หมดอะไรเงี้ย
โอ้โห คุณพ่อเยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับครับ
อันนี้ทำไมถึงเลือกให้ตัวกระจับปี่เป็นเพลเป็นคีย์สากล
คีย์สากล
ทำไมถึงไม่ให้เขาแบบเล่นดนตรีไทยจริงจังไปเลยคะ
เพื่อ เอ่อผมว่าต่อไปเขาก็ต้องโตอยู่กับโลกสากลอยู่กับอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเครื่องดนตรีให้มันอยู่กับอนาคตได้อยู่กับปัจจุบันได้อนาคตได้เนาะ
เยี่ยมเลยค่ะ
สมมติมันเนี่ยต่อไปเขาอายุหกสิบปีเจ็ดสิบปีกระจับปีนับตั้งแต่วันนี้มันก็จะอยู่กับพวกเราไปอีกหกสิบปีเจ็ดสิบปีแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ซึ่งในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมีมุมมองในเรื่องของดนตรีไทยยังไง
ใช่ครับ ใช่
เราจะอยู่แค่จุดนี้เฉยๆไม่ได้เราก็ต้องก้าวให้ทัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องเพชร น้องเพชรจะเล่นเครื่องดนตรีไทยชนิดนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ต้องรู้สิเอาว่ายังไงลูก
ก็ มัน
เล่นไปอีกนาน
จน
มันไม่มันก็นานแต่ก็ไม่
ไหม
ไม่แน่ค่ะ
จนกว่าพ่อจะขายเครื่องดนตรีหมดใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
ก็เล่นได้ทุกอย่าง นอกจากกระจับปี่มีตัวอื่นที่ที่น้องเพชรเล่นได้อีกไหมคะลูก
มีอย่างอื่นด้วยค่ะ
อืม
มีอะไรที่ถนัดอีกบ้างในเรื่องของเครื่องดนตรีไทย
ถ้าเครื่องดนตรีไทยก็ฆ้อง ระนาด อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนถ้าเป็นสากลก็เปียโน กีตาร์ ไวโอลิน ฟลุต อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เยอะมาก คุณผู้ชมถ้าเกิดได้ติดตามน้องเพชรแล้วก็คุณพ่อทางช่องทาง YouTube เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าจะมีการเล่นดนตรีร่วมกันเยอะ
ครับครับ
มากๆซึ่งเราจะได้เห็นว่าน้องเพชรเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปเล่นเครื่องดนตรีสากลบ้าง เครื่องดนตรีไทยบ้าง แล้วอย่างเงี้ยพอเรามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยน้องเพชรมีงงไหมลูกว่าเดี๋ยวเครื่องดนตรีสากลต้องเล่นแบบนี้ เครื่องดนตรีไทยต้องเล่นแบบนี้
ไม่งงค่ะ
ไม่งงเลยเหรอ
มันเฉย มันปกติไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่
โอ้โห คุณพ่ออัจฉริยะจริงๆค่ะเด็กคนนี้
<chuckles> อา เขา
สุดยอดจริงๆ
เอา เอางั้นเลยเหรอลูก <laughs>
<laughs> คุณพ่อในเรื่องของทัศนคติของน้องเพชรเนี่ยในเรื่องดนตรีไทยเขามีแบบ
ครับ ครับ
ความคุณพ่อเห็นอะไรถึงได้เลือกให้น้องเพชรเล่นดนตรีไทยแล้วก็เล่นกระจับปี่ในวันนั้นนะคะ
เออ เอ่อ ที่ ที่เลือกให้เล่นน่ะจริง ๆ แล้ว เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเราเป็นอาชีพนักดนตรีนั่นแหละนะ อาชีพนักดนตรีแล้วก็อยากจะฝึกให้มีสมาธิ
อื
นั่นเอง แค่นั้นเองครับ
ม
อยากฝึกให้มีสมาธิ แล้วตอนแรกก็เล่นเพื่อความสุขความสนุกนั่นแหละ พอเขาเล่นได้ เอ๊ะ ชักจะเล่นได้ แล้วก็เราก็ต่อยอดไปทางการประกอบอาชีพได้แล้ว
ค่ะ
ตอนแรกก็ทำช่อง YouTube เล่น ๆ ทีนี้พอมีคนติดตามเยอะมา
อืม
มัน พอมันมีรายได้จากช่อง YouTube ทีนี้ชักจะไปกันใหญ่แล้วครับ ทีนี้ก็
โอ้โหจริงจัง
ไอ้นู่นไอ้ นี่มันไปเรื่อยเปื่อย
จริงจัง
ครับใช่ครับ เริ่มจริงจัง เริ่มคิดงานว่าเล่นเอานี่ผสมนี่ เอานี่ผสมนั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอย่างงั้น
โหอย่างนี้เวลาไปออกออกจากบ้านไปไหนมาไหนเริ่มมีคนจำได้หรือยังคะ
ครับ
ก็ยังค่ะ
ออกก็ยังเพราะเราต้องใส่หน้ากากไงเราต้องใส่แมสแต่ว่าเวลาไปโรงเรียนเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนเขาดูน้องเพชรทางช่องทาง YouTube บ้างไหมคะ
มีค่ะ
เพื่อนเขาว่าไงบ้าง
ไม่ว่าไง เพราะว่าหนูปกติบังคับให้เพื่อนดู
<laughs> ถือเป็นการตลาดที่ดีฉลาดมากๆเลยค่ะถ้าเกิดทำไม่ได้ถ้าเกิดเขาไม่ดูเราเปิดให้เขาดูเลยค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวซึ่งเก่งมากๆเด็กคนนี้
อืม อืม ครับๆ
ชื่นชมมากเลยค่ะคุณพ่อ
ผมก็ อือ ชินมากกว่า ผมเคยชิน ผมไม่รู้ว่าเด็กคนอื่นประมาณนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเราว่าอยู่ด้วยกันทุกวันมันก็เลยเคยชิน
ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้พอปลูกฝังในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยแล้วเราต่อยอดมาเป็นเครื่องดนตรีสากลได้ไงอะคะ
ครับ ครับ อ่า ต่อยอดเป็นเครื่องดนตรีสากล คือ คือ ม เราไม่ได้เล่นแต่ไทยอย่างเดียว พอมี ก เกิดการผสมผสานเกิดขึ้น มันก็ต้องรู้หลักของสากลด้วย แล้วก็เขาก็ต้องฝึกดนตรีสากลด้วย
อืม
คือเครื่องดนตรีมันกองอยู่ที่บ้านน่ะ เด็กมันก็หยิบเล่นเอง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ หยิบเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
หยิบเล่นเองเลยเหรอ จำได้ไหมว่าเครื่องดนตรีชนิดแรกที่หยิบมาลองเล่นเนี่ยคือเครื่องดนตรีอะไร
ปกติจะเป็นกลองค่ะ พวกกลอง
อืม
ไทโกะอะไรแบบนี้
กลอง
กลองไทโกะเหรอกลองกลองทัด
ค่ะ กลองไทโกะ
กลองไทยกลองศึกอะไรพวก
กลองทัดกลองไทย
อ๋อ
<chuckles>
ลองเล่นเองตอนนั้น หลังจากนั้นก็มีการต่อยอดมาเรื่อยๆ
ครับ ใช่ ๆครับ
คุณผู้ชมคะ อย่างที่คุณพ่ออ้นได้พูดทิ้งท้ายไปไว้เมื่อกี้ว่าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันได้ทั้งเครื่องดนตรีไทยแล้วก็เครื่องดนตรีสากล
ครับ ใช่ครับ
มันสามารถ
ครับ
เอ่อ เอามาประยุกต์
ผสมผสานได้
มิกรวมผสมผสานเพื่อให้เป็นที่สนใจของคนในยุคปัจจุบันได้
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเทปต่อไปเทปนี้สนุกสนานมากๆที่ได้มาพูดคุยแล้วก็เห็นความน่ารักของทั้งน้องเพชรแล้วก็คุณพ่ออ้นนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับ ครับ ครับผม
หลายคนคงยังรู้สึกว่าแม่มันยังไม่เต็มอิ่มใช่ไหมคะ เรายังมีอีกหนึ่งเทปค่ะ ซึ่งเทปหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการประยุกต์เครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล หรือการใช้เครื่องดนตรีไทยในการเล่นเป็นเพลงสากลให้น่าสนใจได้อย่างไร กับน้องเพชรและก็คุณพ่ออ้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่ออ้นแล้วก็น้องเพชรมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
พบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสถานีวัฒนธรรม วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ